บ้านเดี่ยวสีวลีโคราช รายการนี้นะคะ ขายบ้านเดี่ยว สอง ชั้น สีวลี สี่จุดสอง ล้าน เราไม่ขายค่ะ เราขายแค่ สี่ ล้านบาทเท่านั้นนะคะ พร้อมของแถมอีกมากมายหลายรายการค่ะ ขายต่ำกว่าราคาประเมินนะคะ หลังนี้ บ้านเดี่ยว สอง ชั้น เนื้อที่ ห้าสิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอยโดยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถนะคะ พร้อมของแถมหลายรายการค่ะ แอร์ สอง เครื่องนะคะ อยู่ห้องนอนใหญ่กับห้องรับแขกค่ะ เฟอร์นิเจอร์ในห้องนอนใหญ่ครบนะคะ มีตู้เสื้อผ้าเตียงที่นอน โต๊ะเครื่องสำอาง เฟอร์นิเจอร์ห้องรับแขกนะคะ มีโต๊ะวางทีวี ชุดโซฟา แล้วก็ชั้นเก็บของด้านบนโต๊ะทีวีค่ะ เฟอร์นิเจอร์ครัวเบาครบชุดนะคะ ถังเก็บน้ำพร้อมปั๊มน้ำมุ้งลวดทั้งหลังไปเลยค่ะ สัญญาณกันขโมย จัดสวนพร้อมสปริงเกอร์รอบบ้านนะคะ มีตัวตัดไฟเบรกเกอร์แยกส่วนนะคะ แล้วก็มีวอลเปเปอร์ทั้งหลัง แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมนัดชมบ้านได้นะคะ นอกจากนี้ทางเรารับหาบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อาคารพาณิชย์โฮมออฟฟิศที่พักคอนโดที่ดินโรงงานกิจการด้วยนะคะ ท่านใดสนใจมาคุยกันดูนะคะ เดี๋ยวหาราคาพิเศษให้ค่ะ